สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไผอีตู่หะนะ สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
กินข้าวเด้อเฮ้ย
พบพอกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยาม
ลกโลดค่อยลกอยู่
สวยๆ จากหาอีลอยนะพาเมื่อ
สบายดีพี่น้อง
ไปย่างลูกย่าง
โอ้ตูบน้อยอีลอยนี่ นี่
ไปย่างไปโลกะซอยเออลอย
มันคือไปตาหนังพ่อตะกะแท้นี่
ตุ้ม สบายดีป้าลุงนะติ บักหลาคนเก่ง ว้าย
ตัวปูดเด้
ฮะ
ตัวปูด
เออไป
ตัวปูดไหน
เกือบบุดโอ้ยเกือบบุดเออร้อยกับบ่ได้ใส่บางครั้งกับบ่ใส่
เรื่อยใจเหรอ
กระเทยนุ่มโตนี่สิแล้วเลย นางได้ไผว่าคือเป็นสีป้านางบ่
ตะกะผมก็มีบ่แม่
กระสอบหางกะบ่นะ เออน้ำมันนี่ได้เบิดได้นี่
บ่ได้แต่นาเนาะ บ่ได้แต่ทางนั้นบ่ได้แต่ทาง
โอ้ยคันแล้วลงไปนี่ก็
มึงได้จักสิบเลยอีน้อง พี่น้อง ได้จักสิบแล้ว มึงคือมาช่วยเถอะ โอ้ย เพื่อกันอยากตื่นเนาะ ต้องบ่อยากตื่นละเกือบไม่ประกาศเนาะ
สมพอมันจังแดดพี่น้องสมพอมันจังแดด
ขอแจ้งข่าว
ไปซักยาเด้อเอ้ยบ่แม่นไปอันนั้นเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
บ่ขอแจ้งข่าว
ปืนมาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้
พวกข้าเจ้าสลดใจ
เป็นอะไรอีก
ปวดหัวมันมา กินยาแล้วก็มา
อีน้องนอนบ่ตื่นบ่
เบิดผิดยามันก็ขึ้นก็ไปแล้ว
คือลุงป้าโทรไปถามกูชูเมื่อคืน
จิตายอีกเลย
ลงชกไปมีแต่ว่าบัดห้อยปังตาย
ตายได้ได จะได้ไปนอนเข่าชะโลม
อันอีน้อง เป็นว่า มันห้อยปังตายบ่ลงศพกายเข้าไปวัดว้ายวัดเห็นลงศพอีบัดห้อยปังตายลูก
ลอยมันก็เอายับขึ้นอีกแน่ลอย
เอายับขึ้นอีกมัดเงาโพด
พูดยับขึ้นอีลอย
ไผพามึงมัดก้าปิ่นเหงามาหาตัวเองน่ะ
มันน่ะละเฮียนมา
กับพ่อกับพ่อกับเบิ้งหมู่ผ้าเห็ดแน่ตี
จะดึงใส่ขาน่ะ
นี่
มันไปบอกนะบ่อื่นไปโลกาเด้อแหละ เมื่อวานเด้
นี่
มันไปบอกเมื่อวันอาทิตย์ จะมามาถ้าบ่ได้บอกให้จะมาโลกมื้อนี้ถ้าบอกจะมาโลกวันข้านมึงอย่ามาว่า
อืม
มึงไปบอกกูว่ามื้ออื่นไปโลกาเด้อ
อืม
ข่าวก็ห้อง
โลกาสองมื้อสามมื้อมึง
อืม
น้อยน้อยน้อยมัดน้อย
ถ้าบอกพิษแน่ ให้แล้วบอกกูบ่ลงโลกกูว่า เจ้าเขาไปใช้นกกูสิลงโลกาก่อนนะ
เมื่อวานนี่นะ
เออ ว่าหัวมาผูกนี่เพิ่น นะใช่คนโลกานะ เออเออสมอยกูจะกูสิลงโลก
เอาปะคือบ่ลงลูก
อ้าว
น้ำอะไร
แล้วก็ย่างไปหามาก็มาไล่ให้มึง
เกิดมา
ห้ามบ่ได้บอกให้จะมาโลกามื้อนี้นะ
น้อยนรกหลายๆ โอ้ น้อยนรกหลายๆแล้วคุณว่า
เออนับอีก
กูละเจ็บเปิดแต่พี่แล้ว ลูกกูช่าง
ลกง่ายอยู่
ลูกมาปัญญาพอปัญญามองตีกองดอกถึงๆอ้าว
จะมัวหัวคิดมาฝังเนาะ
ไม่อัดก็มาอัดหลุดได้
อัดได้ตอนนี้บริถูอ่ะ อัดเป็นนะบ่ กูน่ะ
กล้าสี่ตานั้นบ่แล้วถงผู้บ่
ง่ายอยู่อัดโลด
ฮัลโหลมันสิได้
เฮ้ยตัวกึ่งลงไง
อืม
ดำอัดเลยดำ
ใส่อาว
เครื่องเลยอัด
คนงาม
น้ำสิเบิด
น้ำถือว่าร้อย อย่าวิชน้อง น้ำบ่ได้เบิดได้นี่เนาะ
มาสิดูเสร็จจะพูดแล้ว
โอ้ยสิไปดูใส่ได้กระดำตัวมันมีน้ำนี่แล้วสิมักดูด
ทานเนี่ยไหลมาหน้าน้องเขาเลยลูก
กินข้าวดีกว่า
อย่ามานี่อย่ามานี่
มึงได้จังหมัดละลอย โอ้จุ่มของมึงบ่นี่นะ
ปีนี้แล้วพ้นผ้าสิดี
บ่แล้วจุ่มของมึงบ่นี่นะโอ้มันได้หลายหมัดแล้วเด้อ
มัดก้าเองพ่อ
อ้าวก็ยังว่าพ้นนั่นโต๊ะแห้งแต่หัวปิดกระโดด
ปลามาเด้
ยันอยู่
หน้าอาน่ะเห็นแต่ก้อนขี้ไทยเลยเดียวนี่นะ
ว่าอะไรกันล่ะ
กูคือกัน
ตัวงานคือตัวนั้น
อย่างซี่เลย เกินกินข้าวซะอย่างซี่กะ
ห้ามัดกะ มึงงับไปพูดกับมึงสิถ่ายกูชิมาตรงนี้
โอ้ยมึงหมัดลงหันก็บ่ได้บ่
ตอนแรกกูชิมาตรงนี้ยังวะ
พี่น้องคุณอาได้2 4 5แล้วนะ
2 4 5แล้วหรือร้านเขาก็ได้6
ไผมาก่อนมาหลังบ่นี่
แล้วมาก่อนแล้ว ถ้าเพื่อนแล้วมากูก็ได้หา6 7หมัด ห้องมาประเถิงเปิดกับขี่รถแคลบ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 มา
เขามาน้ำลังเขาสิได้หลายกว่าแล้วบ่อีน้อง
กูบ่สู้แล้วดอกคันโลกะ
อืม
กูยอมแล้วยายอันนี้
อืม
กูยอมอากู โลกบริโภคหาหน้าที่อาเจ้าหั่น ก็กษัตริย์เจ้าหน้าที่ละหมาด
เอ้ยแหละเอ้ยหมูฮอตซิมฮอตเศร้าเลยโลกว่าไว้แน่
โอ้ย เราก็ห้องเดี๋ยวเด้
บัดได้เผาสักเผาดึง
ได้หกเลยนะคุณน้อง
เอาเลยค่ะเอาเลย
กะพอดีดำมวนสัน
หกเลยนะคุณน้องเอ้ย
เอามึงบ่มาดำตีเนาะมึงโลกไว้เลย
บ่ได้ว่ากูเช่าแล้ว
มาโลกไว้ซื่อ
กูสิลงของกูได้ปะ
กูบอกมันน่ะกูน่ะสิมาดำเอา คันกูมาได้ มันบัดให้กูมาลก
เป็นหยังพันได้เฒ่าได้โอ้ก็สิอยากตายเลย
มันเจ็บหัวมันตายเลยมันว่ะ
มาเนี่ยกูยังเลยกินยากูจะได้ลงให้หน้า
ไอ้กลมน่ะสิเละโอ้เลย
กูเจ็บแต่ไปหาหมออยู่เลย
เข้าโยดพ่อใหญ่แบ้คืองามแท้เบิ่งย่างไปเบิ่งก่อน
ใส่กระพุ้งเสียเสียใส่กระพุ้งเรื่องงามไหม
แล้วใส่ปูสามเถื่อน
ว่าเพื่อนเขาอีเล็ก
อันนี้ <laughs>
ล่างมันสองแสนมันบอกงามอยู่ไม่ใช่
มันก็อยากตึงไปอยู่ค่ะแนวน่ะ เฮาเหรอฮะก็เมื่อวานเถื่อเดียว
แล้วใส่ปูสามเถื่อน
ก็สิว่าเจ้าสิหยอกนะก็ใช่ ห้องพืชได้ของพอโล
บ่ได้มีอันใดบ่ได้มีหญ้าอะไร แล้วขายหญ้าอีก
โอ้ยก็เจ้าคุ้มตั้งแต่ก่อนมื้อวันสิ้น
บ่ให้มันงามกับควงตายแล้วสนาของเฮาเลยอีหยังก็บ่ได้เฮ็ด
พอบักกิ้งนะมาสีด มาสีดมือ14มือ15แล้วก็เพ่งแล้วก็พ่นมาน่ะ
คากอลี
ไม่ได้ประจักษ์เราใส่ปูอยู่ค่ะ ยายอันนี้ผมไม่อยู่กับจอก
แล้วคือบ่มาสามเนาะในนี่นะ
เอ็งสิเมื่อเอาผาขัง
เนาะว่าพื้นว่าบ่ให้มันงามมันก็ควงตายแล้วหญ้าก็คุ้มปุ๋ยก็หว่านสามเถื่อเลย
ชอบเสีย
ของเฮาพี่ช้างหากับเมื่อวานผู้ยหญ้าก็บ่ได้ฉีด หว่านไว้ตามมีตามเกิด
คุย
ปุ๋ยก็หากับเมื่อวาน
เขาแก่มามือซื่นมือหนึ่งน่ะเขามาหวาน
อยู่บ้านแม่บักอ้วนนะก็เอาทั้งหนึ่ง
ใช่ไหมจะบุกกันที่เขาติ
พูดแล้วว่าอัน ตรงหน้าไอ้ก้อนน่ะ
กูปั่นกินแน่แล้ว
ตรงหน้าไอ้ก้อนน่ะหาแล้ว
กูอยากกูยังสิกินเนาะ
โอ้ยแม่บักอ้วนน่ะมันก็พอจ้างแล้ว
มันก็อีน้องนะ
จ้างวันพูนะ
มันก็อีน้องนะงามเลยจู มันก็งามกูมันก็พี่ดา
อ้าวบ่ยอมขึ้นอีกซุ
อีน้อง
เป็นฐานร้านเป็นมาก
มันกัดฮุบเอาฮุบเอาโลดอีน้องเอ้ย ฮุบหยูฮุบหยูลงบ่ได้มาดำดอก
พอบาปแล้วอีห่าน
อยู่หยัง
ก็ต้องเก็บงานให้ละเอียดแล้วมาตวน
เขาสิเปิดลังเลย
เขาก็ป้อยแล้วว่า
ไม่น้องมันจะบ่เบิดติตาในมื้อนี้
โอ้ยจักแล้วเฮ้ย
สามคนวะ
หนูยังหาคำตอบไม่ได้แล้วยังไปเอาคนงานอยู่
ไปเอาคนงาน
ให้จะไปเอา
ไปเอาอยู่แซ่น่ะ
เขาก็จะช่วยโทรมา
แบ่งกันนำไปช่วยค่ะวะ ช่วยเด็กคนงานมาหลาย
ก็ต้องตกใจเฮ้ยเพื่อนกูเห็นแล้วมันจะไงออกไงออก
อ่านมัดกะนะเออกูเสือมึงอยู่
กูเลยต้อง
เออ มันเข่งและอีหนาใหญ่นะ
โอ้ยมันก็สิเครื่องละมือก่อนก็ได้บักลายแม่ใหญ่ว่ะ มาแล้วเขาบ่อย่างเงี้ยกันเขาก็มาลงถุงเดียวอ่ะจ้ะ
มันบ่ได้คนให้มันเอาทางนั้นแล้วมาดำนะ
มันอึดคุยไป
นั่นแล้วยังว่าให้มันไปเอาทางนั้นแล้วมาดำนะ
กล้าอยู่พุ่นนะ
เมื่อวานนี่กับบ้านใหญ่ได้หลังออกมา
ฮะ
เมื่อวานนี่กับบ้านใหญ่ก็หลังออกมา
เบิ่งมาเนี่ยอ่ะ
ห้องอีสุ
ชอด
กูอยากให้กูกินข้าวนะตวน
เขาบักยาวเขาบักเอ็ม
มาห้องอีชุยไหน
ซีเมนวานนี่นะ
อืม
แต่ว่าถามว่าลงมาหน้าบ่บอยบ่แล้วบ่บ่นี่สิไปไหนซุยติ
บ่เขาบ่ไปหน้าอีกคุยกันหน้าอันนั้นเด้
มันลายถุงเลยคุณพี่
หน้าเขาบ้านไผ่
บ่เขาบ่ไป